สวัสดีค่ะทุกคน Rika Meerai วันนี้นะคะ อยู่ที่เมก้าสะพานเหล็กนะคะ อีกแล้วอีกแล้วดีเลยข้างหลังเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะมารับ figure นะคะ เพราะว่าเราสั่งซื้อไว้แล้วนะ ไปดูกันว่าเป็นตัวไหนกันค่ะ ไปกัน วันนี้ที่เรามานะ เป็นวันจันทร์ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ร้านก็ยังเปิดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้ว แล้วเดินดูว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างไหม ค่ะ คนไม่เยอะนะก็ยังเยอะอยู่ <laughs> แต่ก็ยังไม่เท่ากับวันเสาร์อาทิตย์ ข้างๆเรามีกันดั้มด้วย นี่คือร้านข่าว toy ที่เราจะมารับ figure นะ อยู่ที่ชั้นสามทุกคน แต่คิดว่าเดี๋ยวเราเดินไปดู food court ก่อนว่ามีอะไรกินไหมนะ ร้านค้าเปิดเยอะแล้วนะวันนี้ ขึ้นมาที่ชั้นหกแล้วนะ คนนั่งกินก็เยอะนะ แต่ว่าความเสียใจอย่างหนึ่งคือร้านกาแฟของเราไปแล้ว ยังไม่ได้โทรถามเขาว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนนะ แต่มาดูว่ามีอะไรกินบ้าง ไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีอะไรกินเลย <laughs> ถ้ามันจะไม่มีอะไรกินก็คือไม่กินค่ะ ซื้อของแล้วก็กลับได้ ขึ้นมาที่ฟู้ดแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้กินอะไร เพราะว่าร้านประจำเราไม่อยู่แล้วนะ แต่ให้ดูข้างหลัง น่ารักไหม น้องมอลลี่ตัวใหญ่มาก อุ้ยน่ารัก อยากเอาไปตั้งไว้ที่บ้าน <laughs> อดใจไว้ก่อนนะ แต่น่ารักจริงๆเดี๋ยวให้ดู ดูน้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่มอลลี่นะ แบบว่ามีหลายอย่างมากดูสเปซมอลลี่ข้างล่างก็มี อุ้ยสวยมากเลย ร้านนี้คือร้านใหม่ที่คราวที่เราที่เราพามาดูนะเนี่ย ชื่อเรนโบว์เรนโบว์ toy ของเขาเยอะมากเลยนะข้างในอ่ะ มีกล่องจุ่มอะไรพวกเนี้ยแบบ เยอะมาก ว้าว อุ้ย น้องบู้ เนี่ยดูดิ สองพันแปดเองตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้คือราคาแรงมากเลยนะ วันนี้สวยอ่ะ ดูดิ น่ารักมากออกแนวโกธิก ผู้ยกเซตก็มีนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูร้านอื่นดีกว่า ร้านเปิดเยอะวันเนี้ยเดินดูแบบชิลๆสบายเพราะว่าคนไม่เยอะ ปะ นี่ ดูมอลลี่ร้าน สี่จุดศูนย์ Collector Toy นะทุกคน อลังการมาก โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ ข้างล่างแถวล่างเป็นตัวเล็ก ข้างในก็ของเยอะ กล่องสุ่มเยอะอยู่นะ โอ้ วิน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมาก สุ่มละหกร้อยสามสิบ ดู น้องใส่ชุดแบบว่าเป็นนักบินอวกาศด้วยอ่ะ น่ารักมาก เดินออกมาจากศูนย์อาหารแล้วนะทุกคน ตรงนี้ก็ยังมีโต๊ะตั้งอยู่ข้างหลังเรา แต่ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วเราก็ กลับมาที่ตู้เดิมของเรานะ <laughs> แวะมาดูน้องๆในตู้เดิมๆ ทุกคนยังอยู่ดีมีสุข อาจจะแบบว่าเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง อุ๊ย น้องน่ารักอะชอบ แบบว่าเป็นแมว ร้านอาตงวันนี้ดูเงียบเหงา กล่องสุ่มเขาค่อนข้างที่จะน้อยนะ น่าจะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนน่าจะแบบว่ามาซื้อไปเยอะอะ วันนี้วันจันทร์อะก็เลยแบบว่าของไม่เยอะเท่าไหร่ อุ้ยน่ารัก น้องถือทุเรียน น้องถือทุเรียน น้องบูเยอะมาก ใช่ เราอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้แต่ทำใจก่อน
แปดหมื่นแล้วนะ
รอให้น้องลดลงกว่านี้ก่อน น้องจะลดไหม <laughs> อยากได้ สีชมพูน่ารัก อืม คอลเลกชันนี้ก็สวยนะดู เซตนี้คือสวยมากเลยอะแบบว่าสีสันสดใสมากอะข้างๆคือแบบว่า โอ้โห สเปซ ออกไปนอกอวกาศแล้ว <sighs> ความอยากได้ ความอยากได้ น้องสีชมพู นี่ก็น่ารัก น่ารักไปหมดเลย คายเบบี้สิ น่ารักจังเลยอ่ะ ขนาดว่าคนไม่เยอะนะ แต่ของเล่นก็ยังละลานตา การ์ดวันพีซ ทุกคนการ์ดวันพีซ ราคาพุ่งมาก ลูฟี่อ่ะแสนหนึ่งแล้วทุกคน ใครมีนี่ก็แบบรวยเลยนะ สุดยอดมาก เดอะสโล น่ารักมาก ทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นสามนะ เพื่อที่จะไปเอา figure ที่เราซื้อไว้แล้ว ทางนู้นก็คือแวะทุกร้าน <laughs> แวะดูทุกร้าน ป่ะ ยังอยู่ที่ชั้นสี่นะทุกคน แวะนิดนึง แวะสักนิดสักหน่อย แต่ละร้าน
โอ้โหเพียบ โอ้ยหนึ่งเจ็ดเต็มเลย น้อง
ไหน
น่ารักชุดอะไรญี่ปุ่น
น้องน่ารัก ใช่
กินโฮโลด้วย
ชินจัง ชินจังน่ารัก แต่ไม่เคยซื้อชินจังเลยนะ รู้สึกว่าแตกลายแบบ figure ไปเยอะมาก
จะไม่แต่งแล้วคงอยู่ที่เดิม
<laughs>
ไม่ต้องแต่งอาซูเลนด้วย
ก็แตกมาแล้วไง โอ้โห Toy Story
ดูตรงนี้ ตุน
ร้าน Toy City นี่คือแบบว่าเขาแบบแทบจะเรียกว่าเหมาทั้งชั้นได้เลยนะ คือแบบทั้งชั้นจริงๆอ่ะ โอ้ย ชอปเปอร์ ตอนนี้เราก็มีชอปเปอร์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะหลายตัว แต่ก็ยังไม่แบบ ไม่ครบไม่หมดสักทีหนึ่ง เดินลงมาที่ชั้นสามแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วร้านที่เราต้องมาเราเดินผ่านกันมาสองรอบแล้ว <laughs> ข้าว toy นี่ไปเดี๋ยวเข้าไปรับของกัน ของหน้าร้านเขาก็เยอะมากเลยนะทุกคน ให้ดูกูจู
คนเต็มร้านเลย
ใช่ นี่นะคะทุกคนน้อง wakamo ที่เราสั่งไว้จากbluearchiveนะ ข้างในน้องจะแบบว่าใส่เป็นชุดแบบนักเรียนญี่ปุ่น แล้วก็แบบว่ามีหน้ากากแมวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูไปดูกัน ลิ้นพันกัน นี่ให้ดูกล่องน้อง กล่องสวยมากเลยอ่ะ สีน้ำตาล ข้างหลังเขาก็จะมีแบบว่า นี่โลโก้bluearchive แล้วชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เป็นแบบว่าเหมือนหน้ากากน้องอ่ะ เป็นหน้าแมว สวย นี่ เราจะพาน้องกลับบ้าน และนี่คือรูปเต็มๆของน้อง wakamo นะ figure เยอะมากเลยนะ เต็มร้าน
Bốn ngàn bạc là nhiêu nhiêu nhiêu
ความที่พี่เขาย้ายร้านมาอยู่ตรงนี้อะร้านคือแบบว่าเล็กลงมาก
Do you have any more bluearchive? More
อ๋อ
แต่แบบว่าถ้าใครหาตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปในเพจของร้านได้เลยนะ เขาก็จะบอกว่ามีอัปเดตว่าเออมีตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ มีตัวไหนหลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่ามีมา อันนี้สวยอ่ะดิ
Can you uh, if, if I take two, can you
จังหวะนี้ เมื่อกี้เงียบๆอยู่ตั้งนาน
ใช่ ได้น้องมาแล้ว ได้มาแล้วนะทุกคน ตอนแรกว่าจะถ่ายในร้านให้ดู แต่ว่าร้านเขาคนเยอะ แล้วร้านเขาเล็กก็เลยแบบว่า ออกมาก่อนดีกว่า นี่ น้อง wakamo นะคะ เมื่อวานเนี้ยเห็นเขาโพสต์หน้าเพจเขาว่าอ่ามีหลุด มีหลุดจองหนึ่งตัวเราก็เลยรีบทักไป เพราะว่าตอนแรกก็คืออยากได้ แต่ว่าไม่ได้ pre-order ไว้นะ พอเห็นปุ๊บก็เลยทักเลย ได้มาแล้ว <laughs> เดินมาต่อที่ร้านวาตาชิ toy นะ อยู่ชั้นเดียวกัน ร้านนี้เราก็ซื้อบ่อย แล้วก็ pre figure กับพี่เขาไว้หลายตัวนะ แต่ว่ายังไม่มาเลย <laughs> อุ้ยมีกล่องสุ่มเยอะ
มีความสุข
ใช่ ไปที่ไหนก็เจอ มีเนโม่ด้วย น่ารัก ของเขาเยอะมากเลยนะ มีหลายอย่างมาก บัมเบิลบี ว้าว น่ารัก ชอบแบบว่าที่เป็นแบบชุดญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแบบน่ารักดี หุย สวย เดินลงมาที่ชั้นสองแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน K Hobby นะ ขายพวกปืนบีบีกันนะคะ แล้วก็แบบว่า accessory ทั้งหลายของปืนนะ ตอนแรกพวกบอกว่าจะมาดูแก๊สกระป๋องนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่านางจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า เห็นบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีงานบีบีกันอยู่ อาจจะไปซื้อที่งาน แต่ร้านนี้เราก็คือแบบว่าอุดหนุนเขาหลายกระบอกแล้วเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้อยากได้อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อยากได้หมดเลยทั้งแผง
อยากได้ทั้งแผง ยกแผงได้เหรอ
ใช่ยกแผง
ต้องหาที่วางนะ ถ้าจะเยอะขนาดนี้
สี่
หวี ของกินน่ากิน เอาแล้วไปเราเดินเลี้ยวตามเขามา <laughs> ตอนแรกว่าจะทะลุออกไปช่องโน้น อ่า ไม่เป็นไร เดินช่องใหม่บ้างก็ได้ น้องๆละลานตากันมาก เชิญชวนมาก เดี๋ยวเราจะเดินออกไปหาอะไรกินข้างหลังเมก้าหน่อยนะว่ามีอะไรกินไหม แต่ที่สำคัญคิดว่าจะเดินไปดูที่ร้านเจ๊ปุ่นก่อนนะ ร้านส้มตำว่าตอนนี้ยังขายอยู่ไหม เพราะว่านี่ก็จะบ่ายสามแล้ว ไป ร้านเจ๊ปุ่นปิดแล้วทุกคน หรือเขาปิดวันจันทร์
กลับดีกว่าวะ ฝนตกแน่เลยว่ารีบกลับเลย
ป่ะ งั้นไปหากินที่อื่นดีกว่า ตอนแรกว่าจะหาอะไรกินนะ ตอนนี้ตัดสินใจว่าไม่กินอะไรแล้วดีกว่า เดี๋ยวกลับไปกินอะไรที่บ้านเอานะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกนะทุกคน วันนี้ก็คือได้ของมาแล้วนะ สิ่งที่เราต้องการก็คือว่ามาเอาน้อง wakamo นะคะ ก็ได้แล้วแหละ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ หนึ่งคลิปของเราที่เมก้าสะพานเหล็กนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย